สวัสดีครับทุกคน FORFUN CHANNEL สูตรเปิดแพ็ค Iconic Moment Arsenal ครับ มาครับ EP นี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายของแพ็คนี้นะครับ ขออนุญาตปิดแพ็คด้วย EP 66.3 ตอนแรกว่าจะลงพรุ่งนี้นะครับ แต่ ID ทดลองสูตรเหลืออยู่ 1 ID ก็เลยจัดให้หมดเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆ ID ทดลองสูตรครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม FORFUN CHANNEL ด้วยนะครับ EP นี้ต้องขอบคุณผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับ เปิดได้เปิดตี แล้วก็ได้จิบิโตซีวานะครับ คนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปใหม่อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปด้วยนะครับทำตามสเต็ปก่อนเปิด และผมส่งเสริมให้เล่นออนไลน์มากกว่าการเปิดสเกลทิ้งนะครับ มีคนถามว่าผมใช้โทรศัพท์รุ่นไหนเปิด ผมใช้ระบบ Android ครับ Samsung Galaxy A51 สำหรับ Android และ iOS ทองจะแยกระบบกันนะครับทุกคนจะมองไม่เห็นทองกันและกัน แต่เวลาเปิดอีกฝั่งหนึ่งทองอีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่หายนะ เวลาใครที่ใช้ iOS แล้วอยากจะฝากผมเปิดแพ็คก็ต้องโอนให้ผมเติมนะครับ ก็ฝากเติมได้ราคาปกติตามแพ็คเลยครับ ตามแพ็คในเกมเลยนะครับ มาครับเข้าสูตรกัน สูตรของเราสูตรแรกของ EP นี้ 2 3 ครับทุกคน เปิดดูข้อมูลแคมเบลครับ 2 ครั้งและไปจบที่เปิดดูข้อมูลกิเบโตซิวาครับ 3 ครั้ง ผลที่ออกคือเปอร์ตีนะครับ ใช้กับ ID อื่นอาจจะไปออกตัวอื่นนะครับ ก็ไม่การันตีหรอกครับว่าจะได้ทุก ID เนาะ1 2 3 4 5 ไปครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปสูตรต่อไปกันเลยที่เปิดได้กิเวโตซิวานะครับ สูตรต่อไปเป็นสูตรที่ซ้ำกับ EP ที่ 66.1 นะครับ เปิดได้กิเวโตซิวาเนาะแต่ ID ทดลองสูตรผมจบไปแล้วนะครับ ก็เลยเอามาลงเผื่อให้ทุกคนได้ลองเอาไปใช้กันนะครับเผื่อใครอยากได้กิเวโตซิวาแล้วก็อีกอย่างครับ 2 ตัวเดียว อย่าลืมครับ 2 ตัวเดียวเปิดได้ทุกแพ็คเปิดดูข้อมูลนักเตะที่เราต้องการนะครับ เปิดได้ทุกแพ็คเลย 2 ตัวเดียว มาครับ สูตรที่เปิดได้กิเบโตซิวาคือ 1 1 ครับ เปิดดูข้อมูลกิเบโตซิวาครับ 1 ครั้ง และไปเปิดดูข้อมูลอิมโมไบเล่1ครั้งครับ 1 1 ครับทุกคน EP ที่ 66.1 เปิดได้แคมเบลนะครับ สูตรนี้ แต่ ID นี้เปิดได้กิบิโตซิวานะครับ 1 2 3 4 5 ไปครับ แพ็คไหนออกยาก ก็แนะนำให้หยุดแล้วกันเนาะกระเป๋าของเราหนาไม่เท่ากันทุกคน บางคนก็มีเยอะ บางคนก็มีน้อยนะครับ ก็ประเมินเอานะครับว่าเราจะสู้ได้เท่าไหร่ แต่ก็ไม่อยากให้ทุ่มเท่าไหร่เนาะเลือกเอาเปิดเป็นบางแพ็คก็แล้วกันเนาะครับ ID ไหนที่เปิดยากมันก็จะยากตลอด ID ไหนที่ง่ายบ้าง ยากบ้างก็อาจจะเป็นแบบนั้นตลอดนะครับ ก็ลองดูครับ ถ้ามันไม่ได้ก็แค่หยุดนะครับ เป็นช่วงเวลาก็ได้เนาะ แล้วแต่ครับความหนาแน่นของกระเป๋าเราไม่เท่ากันเนาะขอบคุณครับทุกคน รักษาสุขภาพด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า FORFUN CHANNEL ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย